สวัสดีเช้าวันอังคารด้วยนะครับ นี่นะครับ เจ้าเหลื่ยมเพชร วันนี้ก็เดินทางนะครับ สู่จังหวัดชัยภูมิ เดินทางปลอดภัยนะลูก สร้างชื่อเสียงนะ แม่เป็นลูกเจ้าสังเวียนแตก เปิ้ลมหานครนะ ตัวเมีย แต่ส่วนตัวผู้ก็เป็นเจ้ามะขาม อยู่ซุ้มเพชรฉลามขาวนะ จากจังหวัดเชียงใหม่ ชนะมาสองไฟต์พ่อเขา ตีเก่ง พ่อ ต่อแทงดี เสียอย่างเดียวหางนี่แหละหัก ไก่สดสมบูรณ์นะครับ คึกคักไม่มีป่วยนะ วันนี้ก็เดินทางแล้วนะครับ พี่เดช เจอกันก็พรุ่งนี้นะครับ เดินทางปลอดภัยนะลูก ดูตาคอนแทคเลนส์ ตัวนี้ผมชอบดวงตาเขา ตาคอนแทคเลนส์ ตาดำปิ๊ดเลย นี่ก็เจ้าตูมตามนะครับ <coughs> ไก่หนุ่มๆโกเซมฟาร์ม ต่อกำลังขึ้นนะครับ ไม่เปรียวนะครับ ดีดนิ้วนี่เล่นด้วย เป็นไง มาละ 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 ค่อยๆลูบค่อยๆคลำนะครับ เดี๋ยวก็เชื่องเอง <coughs> เจ้าตูมตาม ส่วนเจ้าบูโน่ให้วิ่งสุ่มอยู่นะครับ ผมก็ซื้อมานะ เขาขายให้ผมตัวละ 2,500 นะครับ นี่เขาเตะ เขาพันนวมเตะนะครับ พันนวมแล้วก็ปิดปากเตะเอา เขายังไม่ได้เตะพลาสเตอร์เลยนะครับ เขาพันนวมแล้วก็ใส่จุ๊บตรงปากเพื่อที่จะไม่ให้มันจิกกันนะครับ แล้วก็เช็คแข้งบินอย่างเดียวเลยครับ ตีดี ผมมีคลิปแค่ 2 นาทีเอง ไปดูเจ้าบูโน่ดีกว่า นี่เจ้าบูโน่ บูโน่ นี่ไง ร้อนจัดที่กรุงเทพ บูโน่ลูก บูโน่มานี่ โครงสร้างน่าจะอยู่ที่ 24 ตัวนี้ 24 25 ได้อยู่นะครับ ยาวดี ต้องหาไก่แบบให้มันเตะ ลองปล่อยปากมันเตะ แล้วก็ให้อีกตัวหนึ่งเซฟอีกตัวหนึ่งไว้ ผมว่ามันตีดีแน่ตัวนี้ เขาบอกว่าหน้างอนมันตีเจ็บตัวนี้ มันโยนแข้งหน้าอย่างเดียวนะครับ เจ้าบูโน่เนี่ย เด็กแมนยูนะครับ ชอบตัวไหนก็ทักทายคอมเมนต์มาถามได้นะครับ ราคาก็ ผมซื้อมาครับ โกเซมฟาร์ม แล้วก็ตัวเมียมาตัวหนึ่งมาทับกับเจ้าหยก ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ